New Chev MY สิบแปด ครับ คันนี้มา service หลายอย่างครับ จัด remap ด้วยครับ remap สเต็ปหนึ่ง เดี๋ยวเรามาชมกัน มีแก้วาล์ว เทอร์โบ นะครับ เปลี่ยนสายพาน timing เปลี่ยนเทอร์โบนะ โบสี่สี่ ทำท้ายราง ท้ายรางนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาชมกันว่าเป็นไง นี่มีจอดเบิ้ลไม่มีควันด้วยครับ เดี๋ยวเรามาชมกัน อ่าเบิ้ล เบิ้ลเบิ้ล อ้าวรถไหล โอเค เดี๋ยวเรามาชมคลิป test ออกตัวกัน โอเคครับ